เมื่อสมัยก่อนนะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะมี ผัวเมียคู่หนึ่งเขารถคว่ำตายแต่เมียตายแฟนเขาไม่ตายแฟนเขาไม่เป็นไรเลย
ครับ
แล้วตอนเย็นเนี่ยเขาเอาศพมาตอนบ่ายเขาเอาศพมาตั้งที่ศาลาหนึ่งเนี่ย ตั้งจากทำพิธีรดน้ำเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำพิธีรดน้ำเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยน้ำหมึกก็เป็นคนมัด แต่น้ำหมึกไม่รู้ว่าเขาท้อง
อ่า
น้ำหมึกก็ไม่รู้ว่าเขาท้องเขามีเด็กในท้องน้ำหมึกไม่รู้
อืม
ไม่รู้ใช่ไหมครับน้ำหมึกก็สะกดแต่ตัวแม่เขา กลับไปบ้านเนี่ย ก็เป็นไข้ถึงก็เป็นไข้ เป็นไข้เสร็จอะไรเสร็จ และตอนเช้าน้ำหมึกมาที่วัด ก็พอดี พี่สาวกับพี่เขยเขามาเอาข้าวให้ไหว้ศพนะ
ครับ
นั่นแหละ พอก็เราพี่หมึกก็ถามเขาว่า อ่าคนตายเนี่ยท้องเปล่าเขาบอกว่าท้องสามเดือน
ทำไมน้ำหมึกแบบ มีลางสังหรณ์เหรอว่าทำไมถึงรู้สึกว่าต้องถามว่าท้องไม่ท้อง
คือผู้หญิงอะเราต้องเรามีเราต้องรู้เลยถ้าผู้หญิงเนี่ยเราจะรู้เลยคือคนท้องไม่ท้องอะ
ครับ
เราต้องรู้ครับเขาตายเขามีแฟนมีอะไรมาอย่างเงี้ยเขามีแฟนใช่ไหม
อืม ครับ
เออเราต้องรู้ว่าเขาท้องหรือไม่ท้อง เขาอาจจะท้องแต่เขาไม่บอกเรา เขาก็เลยพี่เขยพี่สาวอ๋อพี่หมึกเมื่อคืนเนี่ยถึงว่าพี่หมึกมัดไม่อยู่อ่ะ
อืม
พี่หมึกมัดเขาไม่อยู่อ่ะ อ้าวกูจะอยู่ได้ไงกูสะกดแต่แม่ลูกกูไม่ได้สะกด ใช่ไหมฮะ ลูกไม่ได้สะกดสะกดแต่แม่อันเนี้ยเขาบอกพี่เขยพี่สาวบอกว่าเขาไปรื้อของที่บ้านน่ะ
อืม
ทุกอย่างหล่นหมดมาหมดเลยตุ๊กตุ๊กตาหล่นมาอยู่ข้างล่างหมดเขาบอกไปรื้อคลื่นหมดในห้องเขาอ่ะ
หล่นเลย
ไปรื้อของเช้าเปิดมาเกลื่อนเลย ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเขาก็วางไว้อย่างเก่า นั่นแหละพี่หมึกก็เลยทำ ขอเขามัดใหม่คือมันต้องใช้สะกดทั้งทั้งแม่ทั้งลูก
ก็เปิดลงอีกครั้งหนึ่ง
เปิดขอบเขาเปิดโลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วขอสะกดใหม่อะไรใหม่ นั่นแหละแต่เขาก็ยังมี เขาก็ยังมีออกมาอยู่หน้าสลงศาลาอะไรเงี้ย จะไม่ให้คนเห็นคนอะไรเงี้ยเดินแต่เจ้าหน้าที่เขาศาลาหนึ่งอ่ะ อันนี้เขาก็ยังเห็นเห็นเด็กวิ่งเด็กอะไรเงี้ย ก็ยังมี แต่เขาไม่ได้กลับไปบ้านแล้ว
อืม
นั่นแหละครับ
มาอยู่วัดแทนเลยคราวนี้
อยู่วัดแทนเลย จนเจ้าหน้าที่ศาลาต้องหนีออกไปนอนข้างนอก <laughs> นอนไม่ได้ในศาลา
ทำไมถึงเฮี้ยนขนาดนั้นน่ะน้ำหมึก
คือเด็กคนผีตายโหงเนี่ยเขาจะเฮี้ยนที่สุดนะครับ
อืม
คือในบรรดาผีด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยคนที่ตายโหงแล้วมีเด็กคาในท้องเนี่ยจะเฮี้ยน คือเด็กเนี่ยเป็นวิญญาณเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ไม่มีบาปไม่มีอะไร
อืม
อ่านั่นแหละมันจะทำให้ ตายโหงก็เฮี้ยนแล้วนะฮะตายโหงนี่คือเฮี้ยนที่สุดคนที่ตายโหงเนี่ยเฮี้ยนที่สุดนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่านั่นจะแล้วมีเด็กมีอะไรด้วยมันเป็นสอง
ส่งวิญญาณ
อ่าสองวิญญาณคู่กันเนี่ย
อืม
มันก็จะเฮี้ยนกว่าปกตินิดนึง อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละตามที่น้องเขาอย่างน้องเขาบอกว่าเขาเห็นเด็กเห็นอะไรเงี้ย
เออ
นั่นแหละครับเห็นเด็กเห็นอะไรเงี้ยเดินวิ่งอยู่ในศาลาเห็นน้องผู้หญิงเดินอยู่ในศาลาเงี้ย
เป็นแม่ลูกคู่กันเลยอะครับ
คู่กัน แล้วเด็กเสียงเสียงเด็กเดินเด็กวิ่งเด็กอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ
โห อย่างนี้แล้วแบบ ตอนเผานี่ยังไงอะครับ
ตอนเผาอะนะตอนเผาก็แยกเอาแม่กับลูกออก ต้องกรีดเอาแม่เอาเอาลูกเอาออกมา
อืม
เด็กมันจะไม่มีอะไรครับตอนสามเดือนเนี่ยเป็นก้อนเลือดแดงๆที่เดียว
อืม
คือถ้าถ้าเผาไปกับแม่กับลูกเนี่ยเพราะว่าเหียนเยอะ นะฮะมันจะเหียน เด็กไม่มีฟันก็อาจจะเอาไปฝัง ใช่ไหมฮะคือไม่มีคืออาการไม่ครบทั้งสองอาจจะฝังส่วนแม่ก็เผาไปตามปกติ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้มันว่านะคนสมัยนี้ที่ฝังมันหายาก
อืม
ก็อย่างดีก็ต้องเผาไปเลย
ครับ
คือเด็กมันจะไปคู่กับพ่อกับกับแม่เขาไม่ได้